โอเคสวัสดีคนครับผมอยู่กับเค้กคุงผมวันนี้จะมาเล่น Minecraft Lucky Block
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
หืม
ทำไมมันหนาวจังเลยอะหนาว
เป็นไร เฮ้ยทำหนาวแล้วหนาวเลยวะมึงสู้กับอะไรอะ
หนาว
ทำไมอะ
ที่นี่ข้างบนนี่มันสูงอ่ะดินี่เราอยู่ต้องแบบพิกัดตั้งเอ่อตั้งหกสิบห้า บล็อกเลยนะถือว่ามันสูงมากเลย มันหนาวอ่ะลง
ทำไมหนาวเลย
ด
หนาวอะไรวะประเทศไทยร้อนใช่ไหม
ีกว่า ไป เออบาลินไปอยู่ประเทศไทยโอเคไม่หนาวแล้วร้อนแล้ว
เออ โอเคร้อนเลยแม่งขึ้นมาที่สูงร้อนอีกโอ้โอ้
โอ้ย โอเคแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block Skyblock กับ Lucky Block Auto Fake กัน Auto Fake นั่นเองนะครับมาหรือว่า
ครับผม
Lucky Block Waffle เอ๊ะใช่ Waffle ไหมไม่ใช่เขาเรียก
วอฟเฟิลอ่ะเออวอฟเฟิลไม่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 ใช่วอฟเฟิลเขาเรียกวะ
ขนมอะไรวะ
ขนมโดนัทอะ
ว้าวว้ายกูบอกว่าอย่าเข้าไปใกล้อ้าวโอ้โหโอเคนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็ไปสู้กับ Mountain นั่นเอง Mountain ว่าอะไรบอย
ภูเขาครับ
ใช่แล้วครับภูเขาก็นะแม่งเอาทุกอย่างจริงเลยนะพวกเราเนี่ยภูเขาแม่งก็สู้มาแล้ว
ต่อไปคงต้องสู้กับกางเกงในแล้ว
อะไรอีกล่ะ <laughs> โอเคได้เลย
เฮ้ย
มา โอเคซึ่งเจ้าภูเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบสูงๆนะทุกคนเห็นป่ะเห็นไหมตัวเขาจะสูงแล้วก็หัวเขาจะใหญ่นะครับนั่นแหละ
ทำไมสูงแล้วต้องหัวใหญ่
เอ๊ะ ไม่ใช่นี่หว่าภูเขาหัวไอ้ไอ้ตรงปลายแหลมไอ้ตรงนั้นมันเล็กนี่หว่าข้างล่างมันใหญ่เออลืมไปเลยแต่ตอนไม่ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
อุ้ยมั่ว มั่วมั่วโอ้ยมั่วมั่ว
<laughs> มึง วาง auto fake เลยมาวางเลยหนึ่งสองสามปุ๊บเริ่มเลยโอเคเริ่มมาได้ของ
ไปไปเลย เอามาดิมาดิมาดิมามาดิมา
โอเคครับ
เฉยกูก่อนนะเฉย
โอเคมาเดี๋ยวเราก็เปิดตามบทดีกว่ามาใครที่ดูช่องบอยอยู่เนี่ยนะก็อยากจะรู้ว่าถ้าโดนผมตีบ่อยแล้วจะรำคาญกันหรือเปล่า
ไม่นะครับเพราะตัดออกทุกช็อตเนี่ยอืม
อ่ะงั้นก็ตัดออกทั้งหมดเลยจะตีทั้งคลิปเลยได้เลย
ไม่เอา
อ่ะ เอ้ยเอ๊ะเมื่อกี้อะไรในตัวเมื่อกี้มันมีของอยู่ในช่องคราฟด้วย
ที่กูบินได้ยูฮู
มึงแน่ใจนะ
แม่งลอยอีกแล้ว
แต่สมหน้าลอยไปมึงอะ
บักอ่ะมันบัก
นี่ค้างเหรอเอ้ากูนึกว่าค้างอีแก่บ้าดิเดี๋ยวมึงมองหน้ากู
ปะประเด็นคือว่ากูได้มาแล้วมันเป็นบัฟถาวรด้วยเว้ยถ้าไม่ตาย
ฮะบัฟถาบอลคืออะไร
ไอ้บัฟ เมื่อกี้นั่นคือเป็นบัฟถาวรเลยถ้า ถ้าถ้าไม่
อ๋อหมายถึงบัฟบินอ๋อ
ใช่แต่แม่งบั๊กไงก็เลยต้องฆ่าตัวตาย
โอเคดีแล้ว
เมื่อกี้โดนดาบเลยทีเดียวตายเลยเหรอ
เนี่ยใช่เดี๋ยวทุกคนก็บอกว่าเนี่ยพี่ก็ลบเกมลงใหม่สิ
ไม่หาย
คือมันลองลบเกมลงใหม่แล้วมันไม่หายไป
คนใน
อันนี้เป็นสกายบอโกอ๋อ
ใครดูในคลิปก็จะรู้นะครับว่าผมไม่ได้แบบอันนี้เลย
แต่นี่ขนมมันคือขนมอะไรผมไม่แน่ใจอ่ะผมผมเคยเห็นอยู่แต่ผมไม่คุ้น
ผมเคยผมเคยกินด้วยจำได้เนี่ยโคตรเหนียวเลยแต่อร่อยมาก
ไม่คุ้นชื่อมัน ก็น่าจะไอ้น่าจะ auto fake หรือเปล่า
เอากู ไม่ขนมบ้านชื่อนี้
โอ้ย โอ้ยไอ้ไอ้กอบบินนี่
ทุกคนอย่ามาเชิญทุกคนนะผมก็ขนมลูกเล็กแปดอะ
นี่แป๊บนึงโอเคเมื่อกี้ผมบางกล่องไปใช่ไหมเออนี่กล่องผม
นี่เอ้ยสโนหิมะสโนหิมะพีช
โอเคมา ฮะสโนหีมาพีชคืออะไรฮีโร่บายก็โอเคอีกโอ้ยแต่ละตัว ทำไมของกูมันเกลือจังวะเนี่ยเฮ้ยโอเค
นี่
อันนี้เป็นกล่องฮีโร่บายแล้วก็เอามากิมเป็น lucky block ไม่ใช่เหรอ อ๋อเข้าตัวไปไฟดูดมึงจะเข้าอะไรมาแล้วหนาเนี่ยพวกบอสเนี่ยด่ากูก็ไม่ได้เนี่ยโอเค
ฮะอันนี้ได้แล้ว
ฮะโอ้ยมันมันแทนที่กูจะกลายเป็นแกล้งมันมันกลายเป็นแกล้งกูแทนเนี่ยโอ้ย
ได้ข่าวคลิปที่แล้วได้ข่าวตีพี่ไปเยอะเลยเหรอ
โอเคมาเดี๋ยวผมครับอ่าเขาเรียกว่านะบล็อก emerald ก่อนฮะอ๋อต้องเอาไอ้นี่ออกก่อนโอเค
ฮะอะไร
ฮะ
ฮะ
แล้วมึงจะเอาไหมกูทำไมเนี่ยอันนี้เนี่ย <laughs> กู ไม่เอา ทุกคนดูดิทำไมแล้วนี่มันทำไม่ได้อ่ะนี่เหรอ เอา เอามาทำไมโอ้ยแล้วกูคาบบล็อกไอ้บอลกูไม่ได้เนี่ย โอเคอ่ะไม่บวกก็ได้ปะ
อย่ามิตรท
อ่ะ
ี
โชคชะตากูจะบอกว่าบวกอ่ะยังไงอันนี้ sky stone มันทำอะไรได้มันคราฟผมไม่ได้เนี่ยทุกคน
อ้าบอตีบอตีบอตี
เอาโอเคซึ่งบอสเรายังไม่สมบูรณ์นะแค่มาตั้งโชว์เฉย
หมอยังไม่ได้ตั้งค่า นี่
อันนี้เป็นเกาะเอ่อเป็นเกาะคนขายโอเคเฮ้ยมีความแรงแล้วก็อะไรเนี่ยบอส <laughs> โอ้โหกูเกลียดขาดตอนกูมากเลยขามึงพ่อมึงกินมาก
โอ้โห โอ้โห
อะไรล่ะโอ้ยมันตีกูอีกแล้ว
อ่าทุกคนดูดูทุกคนที่ดูช่องมิสเตอร์ดีคงอย่ารำคาญนะครับ
มาต่อไป <laughs> เดี๋ยวกูจะรำคาญแล้วกูจะครับคิวมันเนี่ยโอเคมึงเข้ามาเกมมาด่วนนะพวกมึงเนี่ยอ่าโอเคขอบคุณขอบคุณ
เฮ้ยทำไมพูดไม่พออ่ะเขาเป็นแขกรับเชิญเลยนะ
แล้วมา เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเฮ้ยแอปเปิลโอเคนะก็ได้แอปเปิลสายลุงมากินแล้วก็เออเออเอาเป็นว่าได้อยู่แล้วกัน
อุ้ย
มาต่อไปออโต้เฟก รองเท้า พวกเกาะออโต้เฟกมันก็ได้อยู่นะทุกคน อันนี้เป็นธนู เอ๊ยิงได้ไหม อ้าวตรงนี้บอส
อื ม
มึงเฮืออะไร เออไหนโอ้ยกูตายอีกแล้วนี่ขนาดเกาะออโต้เฟกกูเนี่ย มาอ้าวเฮ้ย เฮ้ยเสื้อ
ขอร้องหน่อยขอร้องหน่อยได้ไหม
เอ่อไม่ได้พอแล้ว
อ๋อโอเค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 
เลิก เยอะไปแล้วอย่าให้ลำไยนะ
แกแกล้งแกล้งบ่อยคลิปที่แล้วมึงแกล้งกู
อันนี้เป็นแร่อ๋อแร่ไส้กรอกสีขาวนะทุกคนอะอะไร
โอ้มันระเบิดดุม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 
<laughs> ผมผมว่าไม่น่าคราฟได้แน่เลยอะเอาคราฟได้ ตรงนี้เราขาดกางเกงใช่ไหม กางเกงกับหมวก
หากเธอไม่ได้
อ่ะ โอเค
หัวใจ
อ่ะไหนอ่ะลองได้เลยอ่ะกูให้ลองแล้วจัดการมาเลย โอ้อาก็ยังตายอยู่ดีอ้าวอ๋อของมันแตกกล่องมันไม่เอาเดโบโอเคแล้วกูให้มันลองแล้วกล่องกูแตก
โอ้ ย
<laughs> เจริญเจริญ
แค่สองทีเองอ่ะ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ sky iron คือมันไอ้พวกนี้มันทำอะไรไม่ได้เห็นไหมมันคราฟของไม่ได้เลย
กูไปเอากูไปเอากระโปรงมาจากไหนวะ
จะไปไปเอามาจากบอสหรือเปล่าเพราะบอสใส่กระโปรงอยู่
เราไม่ใช่ของมึงใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่
มามา
มา อ่าอะไรเนี่ยอ๋อตัวอักษร
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ย ดาบอยู่ไหน อันนี้ผมเอาแค่พวกนี้พอเพราะว่าดาบมัน damage โหดนะทุกคนอย่ามาด่าผมนะอันนี้คือผมรู้ว่าดาบมัน damage เท่าไหร่
ไม่เท่า
อะไรอ่ะ
อันนี้เท่ากันเลยทุกคน damage เท่ากันเลย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะอันนี้เป็นอ๋อขวดอ๋อขวดยาน่าใช่
อืม
กูไม่น่าเปิดสอนลักกี้บอลเลยเลยโอ้ย
อ่าคลิปคลิปนี้ผมชิวจังเลยคือแบบ อ่า
อันนี้เป็นหมวกนี่ไงได้เบเบิลมาแล้ว
แบบขอโมขอโมได้ป่ะเผื่อโมแล้วอาจจะแพ้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค เออโม้ไปเถอะ อันนี้เป็นเบียร์อ๋ออ๋อมันเป็น potion โอเคหุย ได้มาแล้วบล็อกโอเค
เฮ้ยมีเบียร์ขอกินบ้างดิขอเบียร์ขอขอขอกินเบียร์หน่อย
เราคิดว่ากล่องไหนดีสุด อ่ะงั้นเราบวกกล่องอย่างละหกไปเลยแล้วกัน
ขอกินเบียร์หน่อย
มันปลาได้มันไม่ได้กินได้
เบียร์รูปทรงไง
เอ่อสีฟ้า Auto Fake Potion
โอเคไม่ใช่ไม่ใช่เดียวกูว่าไป
<laughs> มันเป็นอ่า Lucky Potion อันนี้เป็นแอปเปิลสีดำโอเคธนูเอ้ยยิงไม่ออกแสดงว่าธนูกาก
บับ โอ้ยกูได้บัฟบินถาวรอีกแล้ว
<laughs> สมหน้า
แม่งบินไปจังหวะเลย
อืมถามว่าบวกแล้วโอเคไหมมันก็ได้อยู่นะปึ๊บ
โอ้ยกูกูเผลอทิ้งกล่องไปกล่องหนึ่งแม่งเลย
ดาบ มันก็ได้อยู่นะ
โอ้ยไฟไหม้
เราให้บอยตีก็แตกแล้ว
อ๋อ
ทิ้งไปแล้วกัน
ทิ้งอะไรทิ้งได้ลงคอเลยเหรอ
เออมาอยู่ด้วยโอ้โหกูไม่น่ามาหามาเลย
อะไรกูมาเปิดกูมาเปิดที่รับคมคมใน
อ่ะ รอบนี้มึงลองตีกูมาดิอุ้ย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 แต่มึง <coughs> โอเค
อะไรเหรอ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะไร อะไรเหรอจะขิงอะไรพี่เหรอน้องชาย
<laughs> มาต่อไปคุกกี้คุกกี้สกายบอลเอ
เฮ้ยนี่นี่ไส้กรอกปะวะไอ้คนคน
่อ อ๋อ มันบวกความแข็งแกร่งนะทุกคน
ไส้กรอกเน่า
อันนี้เป็นแร่ โอ พี อินกอตแต่อ๋อ
พูดที่โหมันโอ้ยตรงนี้เหรอโซโล่เลย
คือ คือมีติดตัวแล้วก็จะได้หัวใจสีทองมานะทุกคนโอเค
มันรู้ได้ไง
ก็มันเข้าโอ้โหแล้วมันเข้ามันได้บัฟไงไอ้นี่นี่
ก็ก็ไม่เชื่อ
นี่ รู้สึกว่าโอโต้เฟกมันมันกากแต่วะอันเนี้ยเบียร์ของแท้อ่ะกินได้ด้วย กินแล้วก็โอเคได้อยู่
อันไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยแช่เบียร์ที่กูมีเปล่า
อันนี้เป็น ซอสไฟ
เฮ้ยนี่นี่มันไส้กรอกนี่หว่า
อันนี้เป็นก่อดองสองอันครึ่ง อันนี้เยอะกว่านะครับผมเนี่ยก่อทองนี้เยอะกว่า
เปิดเปิดให้มันเท่ากันละกัน
ตอนนี้ผมเหลือประมาณอ่ะสักประมาณโอ้ย
อุ้ย
ฟ้าผ่ามาจากไหนเนี่ย
จะ ไม่ได้โหมดเดิม
ตอนนี้เหลือประมาณเอาเป็นว่าประมาณประมาณสี่ห้าแล้วกันโอเคประมาณนั้น
กูอยากเลือกเลยที่สิบสองอ่ะ
มา เหลือกี่อย่างละกี่นะ
สิบสอง
สิบสองเร็วจังวะ
มึงอะช้า
คือแบบกูยังไม่ได้ดาบบนหัวเลยอะกางเกงก็ยังไม่ได้เสื้อนี้เรามีแล้วนะทุกคน มาต่อไป
เราผมยังไม่มีเสื้อเจ๋งๆเลยอ่ะ
โอ้โห อันนี้เป็นหมวกดำใส่ดูดิ เอ่อ <laughs> มันกากกับหมวกสีขาวเนี่ยอันนี้ดาบ
โอ้ โอ้ก็ได้อยู่
เออบอยดาบ damage ของบอยเยอะสุดเท่าไหร่
ก็ไม่เยอะนะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้าน
จริงๆมันมีดาบเป็นแบบล้านๆนะแต่กูเปิดไม่ได้เลยคิดเอาแล้วกัน
กูก็เปิดไม่ได้ไม่ต้องห่วง
<laughs> โอ้ย ไม่ได้บ้าเลยมึงนับอยู่นะ
ก็แค่
อันนี้เป็นไฟ
แค่แค่สอง
magic
ไม่กี่ล้านเอง
ไฟ magic ถ้าเราปาคิดว่าน่าจะเป็น buff บินอมตะนะคิดว่าเออ
ลองดูลองปลาดิปลาดิปลาดิ
ไม่แน่ไม่แน่ มีขวดเดียว
เฮ้ยลองดูไม่มีอะไรไม่มีอะไรเสียนี่
เฮ้ย อันนี้มันแอปเปิลหลายสีมากเลยอะ
อุ้ยว่าอะไรของดีผมจะได้ของดีแน่นอนชัวร์ป่ะ
อ่ะลองกินดูแล้วกัน
แพนด้าฟัง
อ่า มันดีไหมมันก็อ่ะมันก็โอเคแล้วกัน
โอ้แม่ง damage เท่ากันเลย
แต่คิดว่า แต่คิดว่าถ้ากูไปโดนดาบมันกูจะตายมึงได้อะไร
ฮะ
ได้อะไร
ดาบที่ damage เท่าโอ้แพนด้า
อ๋อ ดาบ damage กูเยอะสุดสามสี่ เอ้ยสามหกนั่นแหละก็ใกล้เคียงกัน
กูฆ่าแพนด้าด้วยมือของกูเอง
นี่ไงเกมมาแล้วโอเค
ขอเสื้อดิ
แล้วก็ได้อันนี้มาฮะ
ขอเสื้อบ้างดิไม่มีเสื้อใส่
เออเรื่องของมึงไม่มีใส่ต่อไป เอ่อ <laughs> ไอขนมมาจากไอที่ได้จาก lucky block โคตรกากเลยโอเคเหมือนว่าเป็นแบบแค่ของกินเฉยๆอ่ะเฮ้ยนี่ได้มาแล้วท่านี้โอเคมึงเปรี้ยวกูเหรอฮะมึงเปรี้ยวกูเหรออ่ะอ่ะอ่ะฮะอุ้ยอุ้ยพอดีแบบกรอบพี่ไม่ได้บ้าวะน้องไอ้ฮีกูจะดาบมันจะแตกว่ะดาบมันแตกได้แต่มัน damage แบบเยอะมากๆอ่ะโอเคตอนนี้ก็เริ่มศูนย์สี่แล้วไอ้
ก็ก็อย่างน้อยก็เสมอนะอืม
เออน่ะนี่ไงขนมอันนี้ที่เราบอก
ก็ก็
ตอนนี้ของเต็มโอ้ยทิ้งก่อน
อืมฮึ
มาลองกินดูอันนี้ก็น่าจะกากนะครับทุกคนว่าเออนั่นไงกากจริงด้วยมันเอาไว้แบบเหมือนแบบพวกแบบสเต็กหมูอะไรเงี้ย
ยา หมดหมดใกล้หมดยังกูใกล้หมดแล้วนะ
ถ้ามึงไม่ตีกูก็ใกล้หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูตีมึงก็ไม่ตายปะวะ
กูเหลืออย่าง ตอนนี้กูเหลืออย่างละสิบสองสิบสองอ่ะ
กูเหลือสามบล็อก
อันนี้ dark apple โอ้โห
มาแล้วหมดละ
มันช่วยอะไรบ้างเนี่ยพวกแอปเปิลเนี่ย
อุ้ยได้เสื้อพอดีเลยงั้นเราไปเจอกันตอนจะของเสร็จกันเลยครับผม
เออโอเคครับ
โอเคผมตอนนี้ก็จัดของพร้อมส่งกับบล็อกเสร็จแล้วผมใครชอบเรื่องกดเล่นใครชอบผมอยู่ใต้ description ขอไอทีส่วนช่องผมก็ลงนี่แหละครับผม
<laughs> แหมตีอัดพูดเยอะนะมึงพอมึงไม่อ่านนี่แหม อีที่ โอเคมาแล้วก็มาเริ่มกิน buff แอปเปิลกันเลยดีกว่านะครับผม
งำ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 
ก็พอดีแบบว่าแบบเรามีแอปเปิลเยอะหนึ่งนะพอดีแบบเอ้ยเหม็นสาบคนแอปเปิลน้อยป่ะมีแค่นั้นเองเหรอพอดีเรามีเยอะกว่านั้นป่ะอืมดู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 มีอีกอ้าว snow apple กินไม่ได้มันไม่กินอ่ะ
ว้ายกินไม่ได้
ดูดูดู
ว้าย
มีอีกมีอีกดูนะเบียร์แล้วก็อันนี้แอปเปิลโอ๊ยตกใจดูว่าใครเดินมา
ตกใจมึงอ่ะ
<laughs> โอเคแล้วก็สีเขียวนี้ปึ๊บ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 อ่ะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคนะครับเผื่อใครสงสัยนะครับที่บอสถืออยู่ที่มันเป็น snow อ่ะไอ้สีขาวนั่นน่ะก็คือว่าบนหิมะเนี่ยมันหนาวผมก็เลยให้มันถือหิมะนะครับ <laughs> ไอ้บนภูเขามันหนาวโอเคมาพอแล้วทุกคนเลยมา
บนหิมะมันหนาว เลย
มามันก็จะปาโอ้
โอ้ยรอดรอด
ยบน บนหิมะนะครับทุกคนไอ้บอสอ้าวกูบินไม่ได้เหรอโอ้โหดูมันตีรัวขนาดนี้
ทีทีสู้มัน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 
โอ้ยมันยิงกูร้อยสูงมาก
ยา
ทำไมกูก่ายอีกแล้ววะเนี่ย
อ้าว
อ่ะเอาดาบนี้เก็บไว้อ่ะไม่ต้องเก็บหรอกใช้เลยดีกว่า
ชนะ ชนะแล้วหรอ
มาต่อต่ออีกรอบอีกรอบ
อื
มึงบินได้ไหมอ่ะ
ม บินไม่ได้
อ่ะโอ้ยอ่ะโอเคมาพอพอมาเดี๋ยวต่อไปเป็นศึกของเราศึกของเราเนี่ยมาพร้อมยัง
อืมตายแล้ว มาขอ reset buff ใหม่
อ่ะเดี๋ยวขอกินเพิ่มก่อนเดี๋ยวเผื่อแพ้แล้วโดนด่า
เฮ้เฮ้
เพราะว่าเพราะว่า buff แอปเปิลที่เรากินแบบก็ยังไม่ได้หมดนะทุกคนอ่ะเห็นปะมาพร้อมยัง
มาพร้อมแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงกินอันนี้ก่อน
เฮ้ยมึงแป๊บเดียวจังวะเฮ้ย
โอเค พร้อมเราก็เริ่มไปเลยเย้
อืมไม่บินได้ไงอ่ะโอ้โหโก
แก แกไปกิน
โอ้ยโกงอ่ะ
เอาไปกินเป็นไงล่ะ
โอ้ยกูบินไม่ได้อ่ะ
กูมีเวลาสี่นาทีที่จะบินกูมีเวลาสี่นาที
อ่าหลบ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 
มีเวลาสี่นาที เอ้ย
อะไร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 
<laughs> อ่ะถอดก่อนเลยโอเคอ่ะถอดให้หมดเลย
เอาละ
อ่ะถอดมาแล้วหมดยัง
มาละ
โอเคแล้วหมดแล้วซ้อมได้สู้เลย
ยิงปิ้ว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 
มา แก
ลุกคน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 
แก
ลุกละ ว้ายบอสตีกู
เอ้ยเอ้ยแกไอ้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 
มันไม่ตายอ่าฮ่า
อ้าว อ้าว ไหนอ่ะ
อ่าเห็นปะไม่ตายหมดแล้วเสมอ
ไหนไม่ให้กูตีให้กูตีมึงบ้างดิ
อ่าอ่า
เอาโอ้ยโอเคโอ้ยกูอุตส่าห์แบบลุ้นตั้งนานสรุปเสมอไอ้ชิบหายแอปเปิล
ก็บอกแล้วว่าเสมอว่าหนุ่ม
โอ้ยอุตส่าห์ลุ้นตั้งนานรู้อันนี้
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ อันนี้รู้จริงๆนะทุกคนโอ้โห
ว้ายบอกแล้วว่าปั๊บมันโหดว้าย
โอเคนะก็คลิปนี้แล้วก็ชูกับบอสนะไปนอนส่วนบอสแล้วก็เสมอไปนะครับ
ก็ไม่เหมือนไม่เหมือนคลิปที่แล้วแพ้ขาดลอยเลยอ่ะไม่ได้สูสีเลยอ่ะ
เออ
โอเคมาสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบหนึ่งกดเลยถ้าชอบผมจะคลิปช่องเดิมเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายไอ้กาย